คลิปนี้เราหยิบจอเกมมิ่งมาแนะนำกันนะครับ คัดมาแล้วว่าทั้งคุ้มทั้งดี ก็จะมาแนะนำตั้งแต่ตัว budget งบน้อย ไปจนถึงสุดในรุ่น ดีที่สุดในไซส์นั้น ไล่ไปตั้งแต่ขนาดจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ไปจนถึงขนาดใหญ่แบบ ultrawide เลยครับ ใครกำลังเล็งจอไซส์ไหนอยู่ก็เลื่อนดูที่ Time Stamp ได้เลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ
ซื้อจอที่ไหนมา
mercular
ลำโพงอะ
mercular
Gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular
เริ่มมาที่ขนาดกำลังดีกับจอเกมมิ่ง ยี่สิบสี่ นิ้วราคาคุ้ม ก็เราหยิบรุ่นนี้มาแนะนำเลยครับ HP Omen ขนาดอยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้ว ได้ Panel ไอ พี เอส ความละเอียด Full เอช ดี Refresh Rate เนี่ยสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิรตซ์ และ Response Time ที่ต่ำเพียง หนึ่ง millisec เท่านั้น ตัวนี้ก็ยังรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium และรับรองค่าความแม่นยำสี เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มองจากมุมไหนครับ ภาพสวยแน่นอน สำหรับจุดเด่นของตัวนี้นอกจากสเปคที่ดีแล้วงานประกอบทำได้ดีมากๆ ดูเหมาะกับคนที่ชอบจอเกมมิ่งที่ดีไซน์ไม่ตะโกนว่าเป็นจอเกมมิ่งนัก การใช้ขาตั้งก็ค่อนข้างยืดหยุ่นมากๆ ทั้งรองรับการเชื่อมต่อกับขาจับจอ หรือคนที่อยากจะได้จอทำงานแนวตั้ง ตัวนี้ก็สามารถหมุนหน้าจอได้ โดยใช้งานขาตั้งเดิมที่มากับกล่องได้เลย ก็เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆสำหรับคนที่งบไม่เยอะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับ สำหรับ The Best ของจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว ก็จะเป็นตัวไหนไปไม่ได้นอกจากตัวนี้ครับ Zowie เอ็กซ์ แอล สองห้าสี่ศูนย์ เค หยิบตัวนี้มาเพราะว่าเป็นตัวใหม่แล้วก็ได้ refresh rate ที่เยอะมากๆที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ซึ่งก็เป็นการตัดสเปคจากตัวใหญ่มานะครับ แล้วก็ราคาก็ถูกลงด้วย สำหรับสเปคที่เขาตัดไปเลยก็ฟีเจอร์ช่วยอย่าง DyAc เนี่ยเขาก็จะตัดทิ้งไป อันนี้ก็จะเหมาะกับเกมเมอร์สายที่ชอบ custom ด้วยตัวเองนะครับ ความเจ๋งของตัวนี้เลยก็คือมีการปรับขาตั้งหน้าจอให้เล็ก เพื่อให้เข้ากับการวางเมาส์และคีย์บอร์ดที่เหมาะสมกับการเล่นเกมของเรา ถึงจะเป็นจอตัวจบของการเล่นเกม แต่อาจจะไม่ถูกใจหลายๆคนตรงที่ panel ตัวนี้ยังเป็น ที เอ็น เรื่องของสีสันเนี่ยอาจจะไม่สดเหมือนแบบ panel อื่นๆนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ติดอะไรนะครับ โปรเกมเมอร์ เอฟ พี เอส ก็เลือกจอตัวนี้ใช้เยอะมากๆครับ ก็เรียกได้ว่าเป็น The Best ทั้งสเปคและเรื่องราคาเลยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อย บาท แต่ถ้าตัวนี้ไม่สะใจ zowie เขาก็มีรุ่นพี่ที่ refresh rate อยู่ที่ สามร้อยหกสิบ เฮิรตซ์ แล้วก็จะมี DyAc Plus มาให้ด้วยนะครับ แต่ราคาก็จะโดดขึ้นไปอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทด้วยครับ ขยับไซส์ขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด นิ้วกันบ้าง ตัวนี้ก็เป็นสาย budget ครับ Gigabyte GS ยี่สิบเจ็ด FC Gaming Monitor จอโค้งขนาด ยี่สิบเจ็ด นิ้ว Panel เป็น วี เอ พร้อมความละเอียดแบบ Full เอช ดี Refresh Rate ค่อนข้างสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium อีกด้วย และยังสามารถเสียบออก สามจุดห้า ตรงเข้ากับจอได้เลย ได้ความสะดวกเพิ่มในจุดนี้ด้วยครับ ที่พวกเรายกให้ตัวนี้นะครับเป็นจอสุดคุ้มก็เพราะว่าได้ขนาดจอที่ใหญ่เต็มตา เล่นเกมได้ค่อนข้างสะใจเลย แต่ด้วยราคาที่ค่อนข้างถูกนะครับ ก็ต้องแลกมาด้วยกับ Panel วี เอ ที่สีอาจจะไม่สดไม่สวยเท่ากับ Panel ไอ พี เอส แต่ราคาครับก็น่ารักมากๆ แค่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท บอกเลยว่าราคานี้ปฏิเสธยากมากๆครับ สำหรับคนที่มองจอ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว แต่ว่างบไม่อั้นนะครับ ก็แนะนำเป็น ASUS อาร์ โอ จี Swift พี จี ยี่สิบเจ็ด เอ คิว ดี เอ็ม ซึ่งสเปคเขาก็ให้มาเต็มสุดไม่มีกั๊ก เริ่มตั้งแต่ Panel OLED ความละเอียดที่ สอง เค Refresh Rate ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ Response Time ครับ ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec แถมยังใส่เทคโนโลยีพิเศษจาก NVIDIA อย่าง Reflex Analyzer ช่วยลด latency หรือความหน่วงในการเล่นเกม เล่นเกมก็ลื่นๆมาอีก เพราะว่ายังรองรับ NVIDIA G-Sync ด้วยครับ ฝั่งสเปคดีแล้วตัวงานดีไซน์ก็เช่นกัน จอเนี่ยค่อนข้างให้feeling มีความเป็นเกมเมอร์เอาเรื่องเลย บวกกับ Custom Heatsink ช่วยระบายอากาศให้ดียิ่งขึ้น ลดอาการจอ burn ถึงจะเป็นตัวจบก็จริงนะครับ อันนี้เราขอพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อนิดนึง ถ้าอยากได้ refresh rate แบบเต็มๆนะครับ สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ แนะนำให้ใช้ DisplayPort นะครับ เอช ดี เอ็ม ไอ เขาก็จะรองรับแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ เท่านั้น แต่ที่สุดแล้วทั้งสเปคและดีไซน์ที่ให้มา ก็สมแล้วที่เป็นตัวสุดของ ยี่สิบเจ็ด นิ้ว กับราคาที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ขยับมาที่ขนาดใหญ่กันบ้างนะครับ ราคาก็จะสูงขึ้นอีกนิดกับ msi เอ็ม เอ จี สามสองหนึ่ง คิว อาร์ คิว ดี ครับ หน้าตาเรียกได้ว่าดูดีซ่อนกิมมิคด้านหลังด้วยไฟ อาร์ จี บี แบบเปลี่ยนสีได้ตามใจชอบ สเปคเป็น Panel ไอ พี เอส ครับ ความละเอียด ทู เค Refresh Rate ก็ไม่ได้เยอะมากให้มาราวๆ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เฮิรตซ์ รองรับเทคโนโลยีทั้ง สอง ค่ายเลยครับ ทั้ง NVIDIA G-Sync และ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium ด้วย และแน่นอนว่าซื้อจอเดียวจบเลย เพราะว่านอกจากจะเล่นเกมคอมได้แล้ว ตัวนี้ยังมี Console Mode รองรับการเล่นเกมกับเครื่องเกมต่างๆ ได้ โดยภาพในเกมจะไม่ถูกลดทอนคุณภาพด้วย สำหรับราคานะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท ก็ได้ทั้งจอใหญ่ได้ทั้งสเปคเล่นเกมที่ครบครับ มาดูตัวเจ๋งสุดที่เราเลือกมาของไซส์นี้นะครับ เราก็เลือก Legion วาย สามสอง พี สามสิบ นะครับ สำหรับสเปคเนี่ยก็จะเป็น Panel ไอ พี เอส Refresh Rate ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ รองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium ฟังแค่สเปคอาจจะดูธรรมดา แต่ที่เด็ดขึ้นมาก็ตรงนี้เลยครับ ความละเอียดตัวนี้จะได้ที่ โฟร์ เค และ Response Time ต่ำเพียง ศูนย์จุดสอง millisec เท่านั้น บวกกับลำโพง สอง ตัวที่ติดมาให้ในจอสามารถใช้งานเล่นเกมแล้วก็เปิดลำโพงที่จอได้เลยครับ จุดที่สะดวกเลยครับก็ตรงนี้สามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ของเราได้เลยจากหน้าจอคอม เพราะว่าเสียบจากจอเนี่ยสามารถจ่ายไฟได้สูงสุด เจ็ดสิบห้า วัตต์เลยครับ ก็เรียกได้ว่าชาร์จโน้ตบุ๊กชาร์จมือถือไปได้เลยครับ ก็เหมาะกับคนที่ชอบดีไซน์นิ่งๆ ดีไซน์ก็ดูไม่ gaming จ๋าจนเกินไปนะครับ แถมตัวนี้ยังรองรับการใช้งานกับ VESA Mount อีกด้วย ส่วนราคาตัวนี้ สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ราคาอาจจะสูงสักเล็กน้อย แต่ว่าตัวนี้คิดว่าอยู่ได้ยาวๆเลยครับ อยากใช้จอกว้างๆ ราคาเบาๆ ก็ต้องเป็นตัวนี้เลยครับ Dahua LM สามสิบ E สามสามศูนย์ C จอ Ultrawide ขนาด สามสิบ นิ้ว ซึ่งให้สเปคมาครบครัน ใช้ได้ทั้งการเล่นเกมและทำงาน อัตราส่วนจออยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า กว้างเป็นพิเศษเลย ส่วนความคุ้มเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ เพราะว่าได้ refresh rate ที่สูงถึง สองร้อย เฮิร์ตซ์ และ response time ที่ หนึ่ง millisec เล่นเกมก็เต็มตาสะใจ เอาไปทำงานก็สามารถแบ่งได้หลายหน้าจอ ได้ความ productive สุดๆ กับราคาหมื่นมีทอน ตัวนี้เพียงแค่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ปิดท้ายกับจอ Ultra Wide ตัวจบตัวสุดในคลิปนี้เลยครับ หลายๆคนก็น่าจะเดาออกว่าน่าจะต้องเป็นรุ่นนี้อย่างแน่นอนกับ Samsung Odyssey OLED จี เก้า ที่สุดทั้งสเปคและดีไซน์ โดยตัวนี้มีการพัฒนา panel ให้เป็น OLED แล้ว ได้ panel ที่ดีขึ้น บวกกับหน้าจอที่มีความบางเฉียบมากขึ้น มากับสัดส่วนค่อนข้างพิเศษเลยครับ สามสิบสองต่อเก้า ได้ความโค้งที่มากกว่าจอทั่วๆไปนะครับ ตัวนี้โค้งถึง หนึ่งพันแปดร้อย อาร์ Refresh Rate ก็สมกับเป็นสุดยอดจอของเราในคลิปนี้อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ และอัตราการตอบสนองที่รวดเร็วเพียง ศูนย์จุดศูนย์สาม millisec เท่านั้น แถมตัวนี้ยังรองรับ เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium อีกด้วยครับ ก็ถือว่าโต๊ะใครมีตัวนี้เรียกได้ว่าเท่ล้ำฟีเจอร์มาเต็มมากๆครับ กับราคาที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท รับรองว่าซื้อไปเป็นตัวจบไม่มีผิดหวังแน่ๆครับ สำหรับคนที่เลือกไม่ถูกนะครับ ก็พวกเราทำตารางสรุปมาให้ดูคร่าวๆตามนี้เลยครับ โอเคครับ ก็คร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้จอที่ใช่กลับไปนะครับ ใครอยากได้ไซส์ไหนก็ลองดูที่เราแนะนำไปหรือว่ายังไม่ถูกใจก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ Mercular ของเราได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนจะจากกันไปยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเรา Mercular ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมครับ gadget ที่ใช่ยังไงก็ Mercular แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ